ฮัลโหลจะเจาะสวัสดีครับผมชาว Free Fire ทั้งหลายนะเออชาว Free Fire วันนี้ผมจะมาแจก mod skin ปืนที่เมื่อคลิปที่แล้วมีคนขอให้สอนทำ mod skin ปืน ผมก็จะไม่สอนนะมันก็ทำเหมือนกันแหละแต่แค่ทำ skin ปืนมันจะยากกว่าตรงที่ดูรูป รูปมันจะซับซ้อนและมันจะดูงงมากเลย เลยไม่อยากสอนเดี๋ยวคนจะงงมากกว่านี้นะเออ แค่ทำปกติก็งงแล้วไงมาดูรูปงงก็งงไปอีกเลยแหละ โอเค ผมเข้ามาแล้วนะอันนี้คือมาแจกนะ โอเค มาดูกันเลยเป็น skin อะไรนะ นี่ กอซ่ากอซ่านี้ ของฟรีแน่นอนใน rank มี แค่ขึ้น rank Plat ก็ได้แล้วนั่นน่ะเป็นหมวดของสี่ สี่วิสี่เออ rank Plat ก็ได้อันนี้มาเลย ต้อง ต้องลงสอง สองไฟล์นะเออถึงจะได้ เห็นแบบนี้ ไฟล์แรกอะมันจะเห็นเป็นแบบว่า เอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ว่าไม่ถือไม่ถือคืออย่างนี้ก็คือแบบว่า มันจะเห็นด้านหลังนะแต่พอเราถือปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นฟาร์มาปกติ เนี่ยปึ๊บอย่างเงี้ย เนี่ยพอด้านหลังไม่ถือคืออย่างนี้นะเนี่ยมันจะติดอย่างนี้ พอพอเราจับมาปุ๊บ มันจะเป็นฟาร์มาสีแดง แบบ แบบว่าไม่เห็น skin อย่างนี้นะ ระดับระดับที่สองก็คือต้องถือถึงจะเห็น skin นี้ ถ้าเกิดไม่ถือไว้ข้างหลังมันก็จะเห็นเป็นฟาร์มาสีแดงถ้าเกิดอยากเห็นทั้งคู่ก็ต้องลงสองไฟล์ และบอกแยกไว้ให้ว่า ถือกับไม่ถือแค่นี้แหละ เออแต่มีข้อดีที่ไฟล์มันอัปเดตมาใหม่มันปรับให้ ยิงหัวง่ายขึ้นก็ดีนะเออปรับให้ยิงหัวง่ายขึ้น ง่ายขึ้นตรงไหนรู้ไหมก็คือตรง ความไวที่มองรอบๆอ่ะ ผมปรับแค่ร้อยสามสิบเองแบบยิงหัวง่ายขึ้นเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันยิงง่ายขึ้นจริงๆนะถือว่าดีละดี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  ถือว่าดี เดี๋ยวครั้งนี้ก็ไม่ได้สอนอะไรเยอะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะไงก็ เดี๋ยวไปเล่นโหมดหมาป่าสักตาหนึ่ง ถ้าเกิดคลิปมันยาวเกินไปก็อาจจะไม่ ไม่สอนลงนะเออแต่ทุกคนก็คงรู้วิธีการลงหมดแล้วเนาะอืม เนี่ยไออันเนี้ยมันโหลดโดยอัตโนมัติแปลกใจจังเลยมันทำไมต้องโหลดวะยังไม่ได้กดให้โหลดเลยโหลดโดยอัตโนมัติตลอดเลยเนี่ย แม่งโหลดโดยอัตโนมัติตลอดเลยน่าเบื่อ เดี๋ยวโหลดก่อนแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆเดี๋ยวโหลดมาก่อน จะได้ใช้ประสิทธิภาพของปืนด้วย มันบอกอัปเดตแล้วใหม่ว่า ไอตัวเนี้ยจะ reload ไวขึ้น แล้วถือลูกซองก็จะถือลูกซองไวขึ้นของลูกซองนะ ตอนแรกจะเอาไออันเนี้ย เป็น skill ของไอ โลน่ามา แต่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ายิงรัวมันก็ รัวไม่ได้มากหรอกรัวแค่แบบว่าพอรู้สึกอะไรเงี้ยเนี่ยโหลดอีกแล้ว มันก็รัวแค่พอรู้สึกแหละอืมเลยไม่เอาดีกว่าเอาป้องกันตัวเองดีกว่าเป็นโคโน่มาอะไรเงี้ยเออ น่าจะมีประโยชน์กว่า ไหนว่าทำไม่มีโอ้โห ไม่มีอ่ะ ไม่มีอย่างนี้ก็ ไม่มีอย่างนี้ก็เป็นการรีวิวตัวละครไปแทนแล้วกันเนาะ เห็นไหมมันยิงง่ายขึ้นจริงๆนะเออชอบมากเลยอ่ะ เก่งเกินนะนะอืม อุ้ย หายแล้วไอ้วอหมดหมด โอเค เฮ้ยเอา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  เล่นไปเมื่อกี้เราก็ได้เปรียบเขาแค่ ดิเซตนะเออลูกสองก็อะไรก็แพ้ไปตามสเต็ปไม่มี skin ไง ดูดิไม่มีจริงๆเนี่ยเนี่ยลูกสองอ่ะ เนี่ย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  อ้าวมันดูเวลาไม่ได้ดีกว่าว่า เล่นไป กี่นาทีแล้วตอนนี้ ก็ ไม่รู้สิเดี๋ยวยื้ออีกแป๊บนึงก็คือไปเล่นโหมดโซนดีกว่า ไปยิงในโซนสักหน่อยดีกว่า เอาก็ซ่าไปยิงเนี่ยเออได้อยู่ มีอัพอีกไหมอ่ะกอซ่าปกติมันต้องมีอัพกว่านี้อีกนะ ฟาร์มัสเอ็กอะเออ แต่นี่ไม่มี ไม่มีเลย นี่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  นี่โคตรนำเสนอเลยอันเนี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยมันวิ่งไวขึ้นจริงๆนะแบบบวกกับไอ้เทลูกเทลูกซองอะ อะไรเนี่ยโอ้โหเดินเดินเดินไปพวกเลยดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยแล้วอีกตัวไม่มีหรอปกติมันต้องมีสี่ห้าตัวเนี่ย อันนี้เธอเล่นแล้วรู้สึกก็วิ่งไวแน่นอนอันนี้ วิ่งไวแน่นอน รอบยิงรัวๆดิ เฮ้ยรู้สึกว่ามันไวขึ้นมานิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดไปในสถานการณ์จริงมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เยอะหรอกช่วยได้แค่นิดเดียว อุ้ย อุ้ยตายเลยตายเลย เนี่ยไอ้พวกนี้ชอบเล่นเหลี่ยมชอบเล่นหามุมโกงเขา ดูดิ สรรหาหามุมโกงเขานะพวกนี้ วายไปละ ไปละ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 ยิงจังเลย วาย อืม เนี่ยโอ้ย ผมก็กดไม่ค่อยติดนะ นานถ้าสมมาตายเลย ว้าย อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ไม่ล็อกให้เลยอ่ะ แต่ไอ้ลูกซองเนี่ยลูกซองเนี่ยไม่ถนัด เดี๋ยวเข้าไปอีกทีขอหนึ่งหัวแล้วก็จบคลิปเลยไปเลย เหลี่ยมดีจังเลยพวกเนี้ยเล่นกันนั่งเหลี่ยมดีจัดเลย ตายอยู่แล้วตายแน่เลย เดี๋ยวโดนสอยแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนสอยร่วงแน่เลย มันหายไปไหนอะคน รถมาร่วงเลย ไป เออ ปกติลูกซองสามนัดเนี่ยมันยิงสามทีตายเลยนะหรือเปล่า วายไม่ล็อกเป้าให้เลยนะ แต่นี่ Free Fire มีแต่คนเก่งเก่งแต่เนี่ยไม่ได้ Free Fire มีแต่คนเก่งเก่ง ดีๆเอาดีๆหนึ่งหัวหนึ่งหัวจับชิปหนึ่งหัวจับชิปเลยโอ้โห อยากจบคลิปแล้วอยากจบคลิปแล้ว ทำไมไม่โดนหัวสักที มันเลื่อนจริงๆเลยเนี่ย เนี่ยตอนหน้าแล้วลูก กระสุนมันไม่รับตัวให้วะ ตายตายตาย หืม หนังเหนียว หนังเหนียว เฮ้ย เฮ้ยมันยิงเยอะจังอะ เฮ้ยเมื่อกี้นี่ได้ยินนะมันยิงปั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 งยาวยาวเลยนะลูกศรเนี่ย ไม่ใช่นะไม่ใช่ละ มันยิงได้แค่สามนัด อันนี้รอปัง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 ยาวเลย เล่นอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรวะเนี่ย เล่นอะไรวะโอ้ย หัวได้เองมันจะไปยากอะไรวะ อืม หัวเดียวเอง ท่านแน่ หนึ่งหัวแล้วอุ้ย ไอ้ชิบหาย ไอ้วอตั้งนี่ไอ้วอตั้งนี่ โอ้โหไอ้วอสุดท้ายนะไอ้วอ